รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง โกรธเมื่อไรอย่าหาทำ10ข้อนี้ มันไม่ดีต่อตัวคุณเลย ท่านผู้ฟังครับ และก็เป็นที่เข้าใจดีครับว่า ก็เพราะว่าคนเรานั้นต่างก็มีความรู้สึก แต่บางคนก็เลือกที่จะแสดงออกมา บางก็เลือกที่จะเก็บมันเอาไว้ และเมื่อไรก็ตามที่เราเกิดอารมณ์จากความโกรธ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวไม่น้อยเลยครับ ก็เพราะว่าในบางครั้งนั้น เราก็อาจที่จะเผลอควบคุมสติของตัวเองเอาไว้ไม่ได้ มีผลเสียในขั้นเริ่มต้น ตั้งแต่การพูดจาไม่ดี เผลอทำลายร่างกายของคนอื่น โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้มีเจตนา และก็มีผลเสียต่างๆอีกมากมายที่เกิดขึ้นจากความโกรธนี้ ก็ลองมาพิจารณาไปพร้อมกันเลยครับว่า 10 ข้อที่ไม่ควรจะทำในเวลาที่เรามีอารมณ์โกรธ มีอะไรกันบ้าง ในข้อที่1ก็คืออย่าทำพฤติกรรมที่ประชดตัวเอง อะไรที่มันเป็นการประชดตัวเอง หรือคนอื่นนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงเลยนะครับ ก็เพราะว่ามันจะกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเสียใจไปตลอดเลยก็ได้ครับ ข้อที่2อย่าเพิ่งเล่าให้ใครฟังณตอนนั้น ก็เพราะว่าตอนที่เรากำลังไม่มีสติ อะไรที่ถูกที่ควรนี้ เราก็ยังจะคิดไม่ได้ในตอนนี้ครับ ข้อที่3อย่าใช้ความรุนแรงกับอะไร ก็หากเราทำไปเพื่อต้องการที่จะยุติความโกรธแล้ว ความรุนแรงนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาเลยครับ การใช้ความรุนแรงนี้มันก็มีแต่จะเพิ่มปัญหาขึ้นมาอีกนั่นแหละครับ ข้อที่ 4 อย่าปะทะ ก็เพราะในห้วงที่ความโกรธกำลังกลืนกินเรา อารมณ์ที่อยากจะชนะซึ่งกันและกันนี้มันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นครับ ก็ขอให้ได้หยุดเถียงกันก่อน ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลาย ก็ให้แยกย้ายกันไปทำให้เราและเขาใจเย็นลงก่อน จากนั้นก็ค่อยกลับมาทำความเข้าใจซึ่งกันและกันครับ ข้อที่ 5 อย่าเพิ่งพูด ในช่วงที่เราโกรธนี้ หากว่าเรารู้ตัวแล้ว ก็อยากที่จะให้รีบหยุดณตอนนั้นเลยครับ ก็เพราะว่าเราอาจจะเผลอพูดในสิ่งที่ทำให้เราต้องกลับมาเสียใจทีหลังได้ ก็เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบของเราเองครับ ข้อที่ 6 อย่าปฏิเสธเมื่อเรากำลังโกรธ ก็หากว่าเราโกรธนั้น ก็ขอให้ได้ยอมรับไปเลยครับว่าเรากำลังโกรธ หากเราไม่ยอมรับว่าโกรธ มันก็จะดับอารมณ์โกรธนั้นลงไปไม่ได้ครับ ก็เพราะว่าเราได้เชื่อไปแล้วว่าเราก็ไม่ได้โกรธ ก็ให้เรานับ 1 2 3 4 และก็ 5 ในใจ พยายามเรียกสติกลับมา ก็เพื่อที่จะหาทางยุติความโกรธนั้นลงไปให้ได้ และก็เข้าใจดีครับว่า ความโกรธนี้มันก็เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับใครก็ได้ ไม่ว่าใครก็ตาม มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของปุถุชนธรรมดาเช่นเราท่านทั้งหลาย แต่ทว่าปัญหาก็คือว่าตัวเรามีวิธีการรับมือกับมันอย่างไร ก็เพราะว่าความโกรธนี้มันก็มักจะทำให้เราทำอะไรไปโดยที่ไม่ทันได้คิด ทำให้เราเดินไปตามเกมของความโกรธ จนเกิดผลลัพธ์ที่ทำให้เราต้องเสียใจในภายหลังอยู่ร่ำไปครับ ข้อที่ 7 อย่าอยู่ในสถานการณ์ณตอนนั้น ก็หากว่าสถานการณ์ใดก็ตามที่ทำให้เราโกรธต่อไป ก็ให้เรารีบออกมาให้เร็วที่สุดครับ ก็เพราะเราอาจจะถูกสิ่งต่างๆกระตุ้น ทีนี้มันก็อาจจะทำให้เราควบคุมตัวเองต่อความโกรธนั้นไม่ได้แล้วครับ ข้อที่ 8 อย่าขับรถในตอนที่เราโกรธ ก็เพราะว่าในห้วงเวลาที่อารมณ์ของเราไม่มั่นคง ไม่มีความแน่นอน มันก็จะทำให้เราใจร้อน ไม่มีสติในการทำอะไรทั้งสิ้น ซึ่งมันก็จะส่งผลให้เราเกิดอุบัติเหตุได้สูงเลยทีเดียวล่ะครับ ข้อที่ 9 อย่าตัดสินใจทำอะไรในช่วงเวลานั้น ก็เพราะอะไรที่ทำในขณะโกรธ เพราะอารมณ์ชั่ววูบที่เกิดขึ้นนั้น มันก็อาจจะนำพาเราไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ครับ แล้วจะมาเสียใจภายหลัง อยากที่จะกลับไปแก้ไข มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้แล้วครับ และข้อสุดท้ายในข้อที่10อย่าโพสต์ ก็ในขณะที่เราโกรธนี้ก็อย่าระบายลงโซเชียลครับ เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบนี้โดยที่เราไม่ทันได้คิด มันก็อาจจะส่งผลเสียที่เราเองก็ไม่อาจที่จะคาดถึง และมันก็อาจจะมีความลุกลามบานปลายที่อาจจะมีผลกับงานของเราก็ได้ครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง สติมีบุญบารมีเกิดปาฏิหาริย์เกิด ท่านผู้ฟังครับ และก็มีอยู่สิ่งหนึ่งครับ ที่เราพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้พยายามที่จะเน้นอยู่เสมอครับ นั่นก็คือเรื่องของสติ ซึ่งสตินี้ก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้ปิดทางบาป ทำให้เกิดบุญบารมี มีสติตลอดเวลาการที่เราจะทำผิดบาปนั้นมันก็จะยากยิ่งขึ้นครับ ก็หากว่าเราจะฆ่าสัตว์ก็จะสามารถยั้งใจได้ด้วยสติ จะเบียดเบียนลักทรัพย์คนอื่นจะผิดลูกผิดเมียคนอื่น ก็จะรู้นึกได้ถึงผลชั่วที่จะเกิดขึ้น ในเวลาที่จะโกหก ก็ปิดปากไม่พูด จะกินเหล้าเมายาก็รู้ว่าหากไม่มีสติแล้ว ชีวิตของเรานั้นก็อาจจะเกิดอันตรายถึงขั้นพินาศได้ แถมยังก็อาจจะพาชีวิตของคนอื่นพังไปอีกด้วยครับ สติหลุดโกรธทำอะไรไม่ยั้งคิด จะจบปริญญาเอกหรือป.4 ก็หากว่ามีความโกรธขาดสติแล้วก็โง่ได้ด้วยกันทั้งสิ้นครับ คนเราเมื่อได้ขาดสติแล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็พอๆกันนั่นแหละครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็จึงได้ย้ำนักย้ำหนาในเรื่องของสตินี้ ก็หากว่าเรามีสตินั้นจะทำทานก็เกิดผลมาก จะรักษาศีลก็มีความบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเจริญสมาธิภาวนาก็ก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วด้วยสติครับ อีกทั้งในการปฏิบัติธรรมทางสายเอกก็คือสติปัฏฐานสี่ครับ ก็คือตั้งสติคือความระลึกได้ หรือความระลึกไว้ภายในกายในเวทนาในจิตและในธรรม จริงๆแล้วนั้นสติก็เป็นเรื่องง่ายๆที่คนทุกคน ก็สามารถที่จะทำได้ฝึกได้ ฝึกที่จะให้มีได้กันทุกคนครับ สติก็เป็นที่มาของการคิดก่อนทำ เมื่อเราจะทำในสิ่งใดก็ให้มีสติกำกับ ก็ยิ่งจะเป็นการดีขึ้นหลายเท่าครับ ทางเรื่องของการงานการเงินครอบครัว ก็ย่อมจะดีกันทุกอย่าง ก็อย่าหลงทางกัน อย่าได้ลืมคำนี้ครับ สติมีบุญบารมีเกิดปาฏิหาริย์เกิดอย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำเอามาให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ใจคนเหมือนไฟฉาย ถ้าไม่เปิดก็ไม่สว่าง ท่านผู้ฟังครับ ที่ได้เปรียบใจคนให้เป็นเหมือนกับไฟฉายนั้น ก็เพราะใจแคบ ก็หมายถึงเอาแต่ความคิดเดิมๆของตัวเอง ยึดมั่นถือมั่นตัวเองสุดขีด ใจกว้าง ก็หมายถึงคนที่รับฟังคนอื่น พร้อมที่จะปล่อยวางความคิดที่ตัวเองเคยยึดมั่น ถ้าเห็นว่าสิ่งนั้นมันผิดจริงหรือไม่ทันสมัยจริง คนใจแคบนั้นก็มักที่จะปรากฏตัวพร้อมกับความรู้สึกมืดทึบแบบคนเห็นแก่ตัว ส่วนคนใจกว้างนั้น ก็จะนำมาซึ่งกระแสความรู้สึกสว่างโล่ง แบบคนที่มีเมตตา ก็จึงได้ปรากฏตัวพร้อมกับทำให้ผู้คนที่ได้พบเห็นนั้น ได้เกิดความรู้สึกสว่างราวกับส่องไฟฉายทำลายความมืด ก็เพราะเมื่อใจกว้างก็แปลได้ว่าพร้อมที่จะเข้าใจทุกคน ยินดีที่จะรับฟังทุกคน กับทั้งรู้จักที่จะให้โอกาสทุกคน คำนึงถึงความสุขของคนทุกคน ไม่ใช่แค่จะกอบโกยความสุขให้กับตัวเองคนเดียว นั่นล่ะครับ ก็คือกระแสของเมตตายังไงล่ะครับ ใจแบบนั้นก็จึงให้ความรู้สึกสว่างกับทั้งตนเองและคนใกล้ชิด หรือแม้กระทั่งผู้ที่ได้พบเห็น ได้พบปะพูดคุยในเวลาสั้นๆ และคนเราทุกคนก็สามารถที่จะอ่านตัวเองออกได้ครับ ใจของเรานั้นจะอยู่กับความมืดหรือความสว่างมากน้อยเพียงใด ก็สามารถที่จะดูได้ จากการที่เราเปิดกว้างหรือคับแคบ ในการที่จะรับฟังคนอื่นนั่นเองครับ ก็จึงเปรียบได้ว่า ใจคนนี้ก็เหมือนกับไฟฉาย ถ้าไม่เปิดก็ไม่สว่างครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงาม ในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ